โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ
ยังไม่ดี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมิว Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้เราอยู่กันในเกมจูดี้นะครับ chapter ที่สามนะครับ อ่าที่ไม่เล่น chapter หนึ่งกับสองก็คือมันมันกากนะฮะ <laughs> มันกากนะผีโง่นะฮะ
มันมันบุกครับมันบุก
โอเค เออมันบุกมากเลยอ่ะอันนี้ใครวะลินดาปะ
มีปืน
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออไม่ใช่อันนี้
นี่ กูกูมีปืน
อันอันนี้คือลินดา
นี่กูมีปืน ปืนไฟฉาย
อ่ะ นี่เนี่ยลินดา
จึง
chapter
อ้ากูตก
ว่า chapter สามเป็น chapter ที่แบบว่าเออน่ากลัวที่สุดแล้วกูว่าโอ้วันนี้เราอยู่กับเพื่อนอีกสองคนนะครับคือฟิลกับเต้นะครับไหนขอเสียงทุกคนหน่อยเร็ว
ดีจ้าอาโร
นี่
อาโร
เอ้ย
หารหัสยังไงมันต้องใส่ตรงเนี้ย
ตรงไหนอะ
หนึ่งสองสามป่าวะ
เนี่ยต้อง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 ไปโดนแดกก่อนไง
เหรอ
ไป
เออ
อ๋ออ๋อ
ไปโดนแดกกันเถอะ
ต้องช่วยมันเหรอ
อาโลอ๋อแล้วก็
เออปวดขาต้องตัดขามันนะ
เอออ๋อมันมันปวดขา เฮ้ย Roblox ภาพสวยนะเนี่ย
มึงมึงมึงโยนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเทียบแม่งดีกว่า
ฉันยังไม่เคยเห็นใครที่นี่เอ้าให้กู skip
สคริปต์ดินี่ พูดเยอะว่ะเฮีย เนื้อเรื่องโคตรโคตรอ๋อ
skip skip skip
สคริปต์ไม่ได้
skip ไม่ได้อะทีนี้ไม่ skip อะไรเนี่ย
สคริปต์ไม่ได้ กูกูไปดูมาเนื้อเรื่องมันโคตรยาวเลย
เออ
โอ้นี่ไงนี่ไงตัวเฮียเนี่ยมันอยู่กับกูอยู่กับกู
อะไรอะ
สวัสดีครับน้องสวัสดีสวัสดีไปแล้วไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ
ตัวอะไรอะ โอ้ยโอ้ยมันเอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมันเอากูยึดแม่เดี๋ยววะ เนี่ยมีใครได้ยินเสียงแมวเหมือนกูไหม
เออ
กูได้ยิน
ไม่กินเฮียอะไร
มันบินขึ้นฟ้าไปแล้ว
คน
แม่งโคตรมืดไอ้เหี้ย
เออน่าจะอยู่แถวๆตามโต๊ะอะ
นี่ไง
อ๋อ เจอแล้วเหรอ
อยู่อ่างน้ำเนี่ยไอ้เหี้ย
อืม
พี่เลนชิบหายเออ
เอ้าเหรอ ไปไปเอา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 ไปตัดขาไอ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 ตัวลากไม้อะ
ยัง ยัง ยังไม่มีใครสังเกต
โอเคทุกคนเราเราหาเรื่อยเจอแล้วนะจากจากการที่แบบวิ่งมาเป็นชั่วโมงเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยมันมามันมามันมา
เราหาเจอแล้วทุกคน
เฮ้ย อย่าล่อมานะ
โอ้
เอาเฮียโดนแดก
โอ้ยอยู่เฮียเขาคลาสสิกโอ้ยโอ้ย
เอา เฮียแดกกูอีกแล้ว
come back come back come back
ฮ่าอะไรกู เออมันยกล้อ
ไอ้เหี้ยมันมาไอ้เหี้ยมันมามันมา แปดหนึ่งสี่
มืดจังวะเหี้ย
เอาเฮียกูหลงทาง
เออตรงนี้แหละฟิว ไปไปไป เออโอเค
สี่อันล็อก
โอเคเอา unlock แล้วเหรอ โอเค
ไปดิ
unlock unlock แล้ว
แล้วก็ไงต่อ
unlock แล้ว unlock แล้ว unlock แล้วโอเคเรียกเราก็ล่องเรือ
อยู่นิ่งๆเปล่า
โอเค
ขี้เกียจทำไอ้เหี้ยเน้นภาพไม่เน้น
เรือล่องเรือ
อืม
อะไรเนี่ย
ลงเรือที่สมจริงไง
การล่องเรือที่คือโคตรสมจริง แล้วยังไงต่อ เสียงโคตรคาวบอยเลยอ่ะแต่
เน้นภาพไอ้เหี้ย เน้นภาพไม่เน้น gameplay ไอ้สัตว์
มึงดู Roblox มึงดู
สวยกว่าเกมมัน
นี่ Roblox
สวยกว่าเกมอันนั้นอีกว่ะ
อ๋อเกมเกมอย่าลืมครับการปีนเขาแบบโลโลบัก
การปีกับ Roblox
กูไม่รอเชียร์อะไรกูปีนก่อนเพื่อนเลยเหี้ย
Where are you Where are you
อ๋อไม่ได้ไม่ได้มุมมุมเดี่ยวนี้แม่งไม่ได้อ๋อกูลืม
ตรงนี้ไม่ได้ต้องต้องเหลี่ยมนี้ต้องเหลี่ยมนี้
ไม่ตามเหลี่ยมกูเหรอ
นี่เนี่ยเดี๋ยวแบบเดี๋ยวแบบเนี้ยเดี๋ยวแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยขึ้นได้ละ
เหลี่ยมแบบไหนวะ
ไม่ขึ้นตามเหลี่ยมกูเหรอขึ้นง่ายนะ
เนี่ยได้ละได้ละขึ้นมาละ
เนี่ย ฟิล Where are you
มันต้องหาทางเข้าอีกทางวะ
กำลังไป
เข้าทางไหนวะ จำ
พวกกูขึ้นมาเลย
จำสแกร์วะ
เต็มเต็มอยู่คฤหาสน์รอแล้ว
อะไรกูอยู่หน้าบ้านแล้วเนี่ย
เอาเหรอ อยู่หน้าบ้านแล้วเหรอ
เออกูเข้าไปแล้ว
อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านลินดาแล้วเหรอ
เออกูเข้ามาแล้วเนี่ย
เข้าไหนวะ เข้าไหนอะ
เข้าหลังบ้านเว้ย
เข้าท่อ
หลังบ้านหลังบ้าน
หลังบ้านเหรอฟิวเยี่ยมรอกูก่อนดิเพื่อน
เออ
อย่าบอกนะว่า
มึงโดนยิงตายแน่
ใช่เลย โดนใจฉันเลย
มองหน้ากูทำไมเดินดิ
<laughs> ตัว
ต้องเล่นเฮียอะไรกันละ
ออกออกมาออกมาเดี๋ยวนี้
มันก็เกมเกมยิ่งมืดอยู่เข้าไปแล้วออกไม่ได้ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยโทษที
เอาเยอะๆออกเอาเยอะออกออกไงเอา
มันมันมืดไอ้เหี้ยกดออกไม่ได้
ไอ้เหี้ย รวมเป็นหนึ่งเดียว
อ๋อห้องเชือด
โอ้น้อง ไฟล์อะคีหากุญแจ
กูใจอีกแล้วเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรกับกุญแจใน Roblox
นี่ไงห้องเชือดทาดา
ตาดา
กูจำได้เลย
เออไปเข้าไปพวกมึง
กู
แล้วมันก็จะวาร์ปมา
ไปรอข้างนอกแล้วไปรอข้างนอกแล้ว
เอาเชียร์เชียร์เอาภาพขาวจอขาว
ไปรอข้างนอกแล้วทุกคนไปรอข้างนอกแล้วไปรอข้างนอกแล้ว
อ๋อมันอยู่ในนั้นมันอยู่ในนั้น มัน มึงมาด้วยกันดีตายหนึ่งคนมึงไปเอากุญแจในลิ้นชักเออ
เต้อยู่ไหน
เตมา
กูอยู่ที่ปลอดภัย
เต้มา
มาก่อนยังหลบตู้นยังออกจากตู้นมึงออกไม่ได้
เต้มา
เฮ้ยนี่มันไม่ใช่กูเว้ย
เนี่ยแล้วก็ไปตายหนึ่งคน
ไปแล้วฟิวก็ไปกุญแจ
เดี๋ยวกูโดนเองกูโดนเองกูโดนเองเอาเลย
หากุญแจดิ
ดูผีดิดูผีดิดูผีกุญแจอยู่ไหนกุญแจอยู่ไหนไม่รู้
อ้าวอย่าบอกว่ากูเข้าไปตายฟรีนะ มาเด็กกูอยู่ในห้องเนี่ย อ้าว
อะไรก็ไม่รู้อ่ะเต้มันเป็นเหมือนเทปอะเพื่อน
มันอาจจะให้หานั่นก็ได้นะ
เอาเอาไปเอาไปเผาไหมเผา เอาไปเผา เอาเอาไปใส่ไอ้นั่นน่ะ
เออเออใช่ใช่ใช่น่าน่าจะนี่แหละ
เอาไปเผาในเตาเผาเร็ว
แชมป์ไหมวะเต้มันแชมป์ไหมวะ
เดี๋ยวกู้เนี่ย
กูไม่กลัวหรอก
จ้องตาย
เออเออ
แล้วเตะก็ตาย คอหัก
นี่คุยกูไปด้วยดิ
ในห้องมันแน่ๆเว้ย
ไอ้เหี้ยคนบ้านพ่องเล่นเกมผีพาหัวเราะไอ้สัส
ห้องมันอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยตูดมันบังประตูกูออกไม่ได้
อยู่ในห้องมัน แล้วแล้วมันก็แดกกูเย้
ตูดมันบังประตูออกไม่ได้เว้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยเอาอีกแล้ว
ไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ย
กูจะเดินเข้าห้องไอ้เหี้ยมึงวาร์ปต่อหน้ากูเลยไอ้เหี้ย
ยำหมาไม่
มึงดูดิมันบังหน้าประตูกูออกไม่ได้
เนี่ยดูดิ ดักหน้าประตูกู
โอ้ยออกได้แล้วเอาเอาด่านเอาด่านมาดิ
เออออกได้แล้วโอ้ย
อะไรมันทำยังไงฟิล
ฮะเอาเอาเทปไปแปะ แล้วก็ปรึ้ม
ทำไมกูกด
มึงมึงมึงกด
ทำไมกูกดแล้วมันไม่ติด
มึงกดมึงมึงมึงกดคลิกตรงประตูมาเลยกดคลิกตรงประตูเข้ามาเลย
โคตรเคี้ยกูกดแล้วแม่งไม่ติดไอ้สัส
เหี้ยอะไรเนี่ย
jump scare เหรอโง่ชิบหาย
สักที โอ้อะไรเนี่ย อู้ระวังนะระวังนะระวังนะ
ไปผมยังไม่ผ่านเนาะ
สีขาว
มันเหมือนอันนั้นเลยป่ะ
อ่าเราต้องเอาตัว
แต่กูพูดไม่ได้
เราต้องเอาตัวรอดเอาตัวรอดด้วยตัวเอง one for me
มันมีงูนะเราใช่ป่ะเนี่ย
อ๋ออย่าบอกนะว่า
เฮ้ยนี่ไงงู
ไม่กลัวใช่
ทำไงก็ได้ให้ให้หน้าเหี้ยนี่จะหยุด
เออ
กดหนึ่ง
พัซเซิลพัซเซิลใครใครจะเล่นใครจะเล่นใครจะเล่น
พัซเซิล
ใครจะเล่นมา
แตก <laughs> กูตัวแตก
โดนไอ้เหี้ยเตะโดน
เอาเอาแตกเอา
ตี puzzle ตีให้มันติดกัน
ชี้ไตเจ้าพ่อพัซเซิล
อย่าพูด อ๋อ นี่มันติดนี่ว่ะเออ มันต้อง
เออ
ระหว่างระหว่างนั้นกูกูหาปลารอกูหา
เออ แล้วไงต่อแล้วไงต่อไอ้เหี้ย
มึงมาหาปลาช่วยกู เอาเนี่ยปลา เอาปลาดิ เอาปลาดิ
ฮะ
มึงเอามึงเอาปลาดิ
ไม่ปะ
เนี่ย
ได้ละ
ได้แล้ว
เมาเมาปลาก่อน
เออ
ได้ยังเตะได้ยังเตะ
เมาปลา
ได้แล้วได้แล้วปลาแม่มึงเอามานี่ ไอ้เหี้ย
โอ้โหมึงเห็นแล้วมึงเห็นไหมน่ะตัวอะไรนั่น
ยืนคิดอยู่คนเดียวเลยไอ้เปรต
เอาเอาเอาปลาให้มันแดกเอาปลาให้มันแดกดิ
มันแดกหัวกู
อ๋อเหรอ หาอะไรอ่ะ
ไอ้ตัวนี้เหรอที่มัน jump scare
เออ ตัวนี้แหละ
ให้หาอะไรอะ
ดูดูได้เลยกุญแจไงคีย์
ที
เฮ้ยอะไรเนี่ยรูป
เนี่ยเนี่ยกุญแจ
ปลา
Enter right house
โอเคเข้ามาแล้ว
เข้าไปไหนอะ